Type of bitch you don't give a fuck. Falling in love.
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับ
เอาละผมกล่าวสวัสดีทุกคนแนะนำมาอยู่กับต่อยนะผมในช่องต๋อยสปินนะโอเคมาจงวีภาค2เหมือนเดิมอีกละ กระทุน 1,000 บาทนะครับผมโอ้โห เล่นเบสละ10ก่อนไหมหรือว่า5สูตรเดิมนะครับผม เราใช้สูตรเดิมดีกว่า หมุนทีละ1ออกไป10รอบก่อน10รอบก่อนนะครับผม ไม่มีอะไรมากนะครับผม10รอบไปก่อน โอเค มาได้อยู่นะ กระปิดกระปอยไปนะครับผม กระปิดกระปอยอีกแล้ว อ๋อมาอีกสวย ได้อยู่จัดมาสวย เอ้ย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  เอาเป็นยังไง ได้จริงๆได้ใจจริงๆโอ้โหเบส1 บาทได้ใจจริงๆครับผม ได้กำไรอยู่นิดหน่อยโอ้โห เบส1นะผมหมุน10รอบได้กำไร15 สตางค์ปะโถเอ้ย ไปเบส5ไปเลยผมหมุน10รอบไปก่อน เบส1น่าจะไม่ออก มาดูเบสอื่นๆกันบ้างว่าจะออกไหมโอ้โหอันนี้ออกดีอันนี้ออกดี สวยเฮ้ยอย่านะอย่านะโอ้โห สวยงาม119 บาทนะครับผม โอเค ได้อยู่ เอากำไรออกสัก 2,000 ก็น่าจะดีนะวันนี้โอเค กำไรออกสัก 2,000 ก็น่าจะดีนะครับผม ตามสูตรเดิมก่อนโอเคนั่นแหละ สวยนะผมมีขึ้นมีลงนะผม มีขึ้นมีลงบ้างนะครับผมใจเย็นๆนะครับผม มีขึ้นมีลงบ้าง เอามาสวยโหสวยสวยสวย จัดมาขอเรื่อยๆขอเรียงๆนะผม <laughs> เอาขอเรื่อยๆของเรียงเอาเบส5ไม่เท่าไหร่เอาเบส10ดีกว่าเรามาคาดหวังเบส10สุดละ เบส10นี่น่าจะเราน่าจะเล่นจนจบเลยนะ น่าจะเบส10มากกว่า โอเคสวยใจเย็นนะผมเบสสูงๆก็กลัวหล่วนไงกลัวหล่วน <laughs> กลัวหล่วนคืออะไรกลัวล่วงนะผม กลัวล่วน เอามาเรื่อยๆครับผม ขอสวยๆขอเรียงๆขอเฟี้ยๆจัดมาได้หรือเปล่าไม่ได้ ต้องท่องคาถาก่อนเข้าไหมเนี่ยต้องท่องคาถาก่อนเข้าไหมเนี่ย10รอบครับผมเบส30แล้วกัน โอ้โหสวยสวย เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะผมเบส30ไม่ได้ผมก็ไม่เล่นแล้วนะ ไม่เล่นเบสสูงแล้วนะ จะจบที่เบส10ก็พอนะผม ขอเข้ามาจองเถอะเพื่อนขอเข้ามาจองเถอะ ได้ไหมเนี่ย มาหรือเปล่า ไปหรือเปล่า สวย หนาและสวยจัดมา ขออีกรอบ6 คูณ 5ไม่ขึ้นนะ จะขาดทุน200กว่าเนี่ยใจเย็น10รอบไปก่อนแล้วกันนะผม มาก่อนนะ มาก่อน ขอรัวๆขอรัวๆ นั่นแหละ สวยหนึ่งนะครับผม โอ้โหไม่ออกอีกว่ะ เดี๋ยวขออีก10รอบแล้วผม ไม่อยากที่หมุนเยอะนะเพิ่มหมุนเยอะนี่คือเราจะได้อยู่นานขึ้นนะครับผมแต่ใจเย็นนะเราไม่อยู่นาน เอ้ยเราไม่อยู่นานเราจะเช็คออกไปเรื่อยๆนะครับผมเราจะเช็คออกไปเรื่อยๆสวย นั่นแหละ นั่นแหละสวยโอ้โหใจเย็นใจเย็นมาก่อนขอให้มาก่อนนะครับผม สวยวายติดแล้วสวย นั่นแหละสวย แต่ทรงก็ถือว่าไม่ดีนะครับผมเบท5ดีกว่า เราหาเลข ที่มันแตกดีกว่านะเราได้ปั้นขึ้นง่ายๆนะครับผม แต่ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆนะรอบนี้ เอ้ยค่อยๆเข้าไปนะครับผมค่อยๆเข้าไป ใจเย็นก่อน กระปิดกระปอยว่ะเพื่อน แม่งไม่ออกเยอะ กระปิดกระปอยไม่ออกเยอะนะผม10ไปเลยแล้วกันนะ10ไปเลย10รอบนะ10รอบ โอเค นั่นแหละ ได้ไหมเนี่ยกำไร 2,000 กู หายไปแวบไปกับตานะครับผมกำไร 2,000 นะเพื่อนๆดูแล้วกันโอ้โหเกินไป เกินปุยมุ้ยนะผมเกินปุยมุ้ย เบส5 50รอบแล้วกันโอเคใช้หลักสูตรนี้ เดี๋ยวขอแวบมาทีหนึ่งเบส5 50รอบนะภายใน50รอบนี้ต้องมีละ อย่างน้อย2รอบเอาง่ายๆอย่างน้อย2รอบนะไม่งั้นเราไม่เข้านะ มารัวๆแล้วกัน วายติดแล้วนะ ติดที่คูณ3ว่ะ มาจ่องไม่ค่อยมาเลยว่ะเพื่อนทำไงดีวะเนี่ย โอ้โห กับวันธรรมดาอย่างนี้เรียบร้อยเล่นกูซะ <laughs> กับวันธรรมดาอย่างนี้เล่นกูซะโอ้โหเรียบร้อยเพื่อน ทำไงทำงั้นอะ ทำไมทำงั้นอะ มาอีกหน่อยดิ2ตัวนะ2ตัวนะโอ้โห ตัวที่3ก็ไม่เอานะ เก็บทรงไม่อยู่จริงๆคนนี้ มานั่งดีๆขอนั่งดีๆครับผมมา รัวๆขอแรงๆครับผม จัดมาก่อนเลยกัน วายให้ติดอย่างเดียวนะ วายนี่ติดอย่างเดียว126นะครับผมรางวัลก้อนโตไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ก็โอเคอยู่ มารัวๆแล้วกันสวย สวย หนาแหละ หนาแหละ นานแหละเป็นงานละนานแหละสวยงามครับผมโอ้โห ไม่เข้าเลยว่ะเพื่อนเอาเป็นอะไรวะเนี่ย ไม่เข้าเลยวะนะ ผมได้จัดการใหม่ละ อย่างงี้นะผมได้จัดการใหม่ละ สวยจัดเข้ามาก่อนจัดเข้ามาก่อน โอเค600นะครับผมกับขาดทุน400แล้วตอนนี้เกือบ400ละ เดี๋ยวมันต้องมีสัก bet ละที่เราได้ขึ้นไป bet 5ไม่ดีชัวร์ๆเลยตอนนี้ อันที่แน่ๆ bet 5ไม่ดีเลยชัวร์ๆก็50รอบยังไม่ออกอ่ะเพื่อนคิดดูแล้วกัน10แล้วกัน10 30รอบนะ โอเค10 30รอบเพราะเราไหลทิ้ง5ไปละน่าจะเชื่ออย่างนั้นไปน่าจะเชื่ออย่างนั้นไปเพราะเราไหล5ทิ้งไปละ โอเคมารัวๆครับผม ไม่ได้มากได้มายอะไรแต่ก็ได้อยู่ สวยสวยสวย เอ้ย ขออีกหน่อย ขอสวยๆอีกหน่อย เพื่อนเอ้ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ มาไงไม่มาเลยว่ะ C2.5 นะ มาหรือเปล่ามาหรือเปล่าขออีกรอบหนึ่งเฮ้ยมานะวาย2ตัวโอ้โหแต่ก็ติดแบบ มีอยู่นิดนึงนะนิดนึง ขออีกนิดนึงนะผม มีอยู่นิดนึง โอ้โหเพื่อนเอ้ย เอาไงต่อดีวันนี้ bet 10ก็ไม่ออกนะ อีกรอบหนึ่งผมให้โอกาสนะ10รอบสุดท้าย10รอบสุดท้ายของ bet 10ไม่จะปิดเทอร์โบไปกดเลี้ยวเลิกอะไรแล้วผม10รอบสุดท้ายว่าไง มาอีกไหมขอมาอีกไหม เฮ้ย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 จะเป็นอย่างนั้นได้ไงนะผม มันจะเป็นอย่างนั้นได้ไง เพื่อนเอ้ยพลาดทุกช็อตบอกเพื่อนกัน พลาดทุกช็อตบอกเพื่อนกันได้ไงอ่ะ โอ้โหบาท ใจเย็นนะผม bet 10นะ เอ้ โอ้โห มันเห็นผมออกเยอะหรือเปล่าอาทิตย์นี้มาเลยไม่ให้เลย ไม่ใช่หรือเปล่าเอามาก่อน นานแหละ5นะ bet 5ได้5บ้าหรือเปล่าโอ้โห งี้ผม bet 3ยาวๆแล้วมา bet 3 30รอบนะเลข33 bet 3 30รอบ โอเคน่าจะได้อยู่ละ โอเคขอมาจองติดแป๊บเดียวนะ ขอมาจองติดแป๊บเดียวก็น่าจะได้อะน่าจะอยู่ๆเลย โอ้โห ลงมาก่อนลงมาก่อน เฉลี่ยไปเฉลี่ยไปสวยนั่นแหละ เอาขึ้นบ้างนะ อย่าให้ลงอย่างเดียวเอาขึ้นบ้างสวย คูณ3มาคูณ5ไม่ติดอีกอะ ไปก่อน ไปก่อนนะครับผม อย่าเพิ่งท้อไอ้น้องอย่าเพิ่งท้อ ผมยังไม่ท้อเลยครับผมแต่ใจเย็นไม่ต้องท้อนะ เอ้ย มาก่อนมาก่อน ค่อยๆเล่นนะผม ค่อยๆเล่นแล้วกัน เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาก่อน จังหวะนี้ว่าไง จังหวะนี้ว่าไง โอ้โหลงยับแล้วว่ะลงยับแล้วว่ะ ลงยับแล้วว่ะ สวยจัดมาผม ได้อีกไหม ผมไม่น่าได้หรือเปล่า นี่อยู่ที่300นะผมโอ้โห ขาดทุนไป700นะใจเย็น ใจเย็นเย็น มาก่อนแล้วกันโอ้โหทุน 2,000 ผมน่าจะมากำไร 2,000 นะ น่าจะต้องมาละกำไร 2,000 30 30ว่ะเพื่อนสวยนั่นแหละวาย โอ้โห น่าเกลียดมากเลยอะ วายมาขนาดนั้นนะ เฮ้ยมันเล่นเราซะแล้วนะครับผม มันเล่นเราอีกแล้วอะ จะทำไงได้อะเพื่อนไอ้ ทำไงได้อะเพื่อนเอ้ย มาอีกแล้วอ่ะเพื่อน <laughs> มาอีกแล้วอ่ะเพื่อนเอาไงดีวะเนี่ย มาอีกแล้วว่ะ โอ้โหขนาดเบส3เนี่ยยังไม่ขึ้นเลย หรือว่าเบส1วะเมื่อกี้เบส1ก็แตกดีนะเมื่อกี้ ใจเย็นนะทุนน้อยใจเย็นเอาเข้ามาพันนะครับผมวันนี้ ดูไว้เป็นอุทาหรณ์ไว้เล็งรอบเยอะเหลือ200กว่า แต่เราจะมาปั้นคืนนะผมได้ด้วยกันนะ ไป50รอบไป โอเคมาตั้งหลักใหม่เบ็ด50รอบไปโอเคนั่นแหละสวยโอ้โห สวยไม่พอ ใจเย็นๆสวย สวยไม่พอนะหูย10มาก่อนแล้วกัน6นะ6รอบสุดท้าย ว่ายังไง โอ้โหวันนี้ไม่น่าจะถึงแล้วว่ะเพื่อนจากทุน 2,000 กลายเป็น เหลืออยู่200ทั้งนั้นเลย200ทั้งนั้นเลยโหท้อจะจัดเลยนะ EP นี้โอเค สำหรับนี้ไม่มีอะไรมากแล้วถ้ามันไม่แตกก็ปล่อยให้มันไปเบส10ก็แล้วนะเบส5ก็แล้วนะผมเดี๋ยวค่อยมาต่อกัน EP หน้าแล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกัน สำหรับวันนี้กำไรไม่สำเร็จนะผมโอ้โห ขอโทษด้วยนะผมแต่ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจต่อด้วยนะโอเคไปดูคลิปก่อนขัดใจไปก่อน <laughs> ขัดตาไปก่อนดูคลิปเก่าขัดตาไปก่อนสำหรับ EP นี้ไปเท่านี้แล้วเพื่อน ไว้ค่อยหน้าแล้วกัน ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจต่อด้วยนะไปละวันนี้บ๊ายบายไม่มีอะไรมากละ บ๊ายบาย
ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ต่อยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ